สวัสดีทุกคนปีโป้เองนะใน channel ปีโป้ ดี ไอ วาย นะจ๊ะวันนี้ปีโป้พาทุกคนมาที่บ้านใหม่ของปีโป้นั่นเองจ้าวันนี้เป็นโอกาสดีโอกาสพิเศษที่ของมาส่งที่บ้านเราก็เลยจัดการถ่ายคลิปอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันว่ามีอะไรมาส่งบ้างเรียกได้ว่าเป็นชิ้นแรกที่ประเดิมเข้ามาในบ้านหลังนี้เลยนั่นก็คือ นี่เลยจ้ะที่นอนของ SleepHappy นะต้องบอกว่าเป็นของชิ้นแรกที่มาประเดิมบ้านหลังนี้จริงๆทุกคนก็คือดูสิเตียงยังมาไม่ถึงแต่ที่นอนมาถึงแล้วและที่นอนที่ปีโป้สั่งนั้นเป็นที่นอนไซส์หกฟุตนะทุกคนแต่ อยู่ในกล่องเพียงแค่นี้เองบอกเลยว่าการขนย้ายก็คือสะดวกสบายมากๆซึ่งห้องปีโป้อยู่ชั้นสองการขนย้ายก็คือง่ายมากทุกคนมาเพียงแค่กล่องเล็กๆเท่านั้นเองเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าว่าที่นอนหกฟุตอยู่ในกล่องอย่างนี้ได้ยังไงมาแกะพร้อมๆกันเริ่มตื่นเต้นแล้วตอนนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะแกะไปพร้อมๆกัน โอเค ปีโป้คิดว่าต้องมีผู้ช่วยเดี๋ยวตามพี่สาวมาช่วยผู้ช่วยมาละจ้ะ
เดี๋ยว
เออคนท้องอะต้องจับกล่อง
ไม่ ปีอันนี้ดิ
เออเห็นแล้วนี่จ้ะนี่คือที่นอนหกฟุตเดี๋ยวเราจะมากางแผงตรงนี้ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนความจริงอะทำคนเดียวก็ได้แต่ที่ให้ช่วยเพราะว่าปีโป้ท้องแก่มากแล้ว
เดี๋ยวคลอดก่อนกำหนด
เดี๋ยวคลอดตอนนี้ทำไงเนี่ย
ต้องพลิกด้านนี้
อันไหนคือหน้าหลังอันนี้คือหลัง
ไอ้ด้านหลังอันมันเป็น anti-slip กันลื่นไง เฮ้ยดีมากอ่ะ
อะไรนะ อ๋อ ชาดาแกะที่นอนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับที่นอน SleepHappy รุ่น Element นะคะรุ่นนี้ก็คือเหมาะสำหรับแม่ท้องอย่างปีโป้มากๆเลยเพราะว่าที่นอนรุ่นนี้เนี่ยจะช่วยลดอาการปวดหลังได้ด้วยนะทุกคนก็คือเหมาะสำหรับแม่ท้องอย่างปีโป้เพราะว่าทำให้นอนสบายได้ทั้งแม่แล้วก็ลูกนะจ๊ะและที่สำคัญเวลาน้องแดเนียลคลอดออกมาแล้วเนี่ยน้องก็จะต้องนอนที่นอนอันนี้เนี่ยแหละและที่นอนอันนี้รุ่นนี้นะก็คือป้องกันไรฝุ่นแล้วก็ลดอาการภูมิแพ้ได้ด้วยแล้วที่ปีโป้ชอบมากๆของที่นอนตัวนี้ก็คือเขาให้เนื้อสัมผัสที่อ่อนโยนต่อผิวเรามากๆทุกคนก็คือมีความแบบนุ่มนวลละมุนแล้วก็มีความแบบว่าชุ่มชื้นกับผิวของเราด้วยนอนแล้วไม่รู้สึกแบบว่าผิวแห้งกร้านอะไรแบบนี้นะอันนี้คือตอบโจทย์สำหรับแม่อย่างปีโป้มากๆเลยจ้า อ่อนโยนต่อผิว สำหรับใครที่อยากจะสั่งที่นอนแบบปีโป้นะก็สามารถสั่งได้ที่ช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ SleepHappy TH นะและตอนนี้เขายังมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำผ่านหน้า Facebook อีกด้วยก็ลองไปลุ้นกันนะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะจ๊ะบอกเลยว่า บริการดีมากแล้วก็ที่นอนคุณภาพจริงๆทุกคนเมื่อนั้นปีโป้แบบไม่สั่งให้ปีโป้แล้วก็ลูกแน่นอนจ้ะนี่ชิ้นแรกที่ประเดิมบ้านหลังนี้ happy สุดๆเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็มาอัปเดตกันว่าคลิปหน้าเนี่ยปีโป้จะมาอัปเดตของอะไรใหม่ๆเข้าบ้านกันอีกบ้างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย